Like that, like it like, do it like that, kiss it like that, make it.
วันนี้จะมาแนะนำเรื่องการยิง shock wave นะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องอ่าน้องชายไม่แข็งตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลื่น shock wave ยี่สิบห้า Hz นะครับ ก็ หลักการของตัวเครื่องตัวนี้นะครับ ก็คือเราจะส่งคลื่น shock wave ลงไปนะครับ ไปทำให้เกิดการอักเสบเล็กๆ น้อยๆนะครับบริเวณหลอดเลือดของน้องชาย แล้วก็ มันจะทำให้เกิดการสร้างหลอดเลือดใหม่ได้นะครับ ทำให้น้องชายเราเนี่ยขนาดขยายใหญ่ได้มากขึ้นอ่าอันนี้จะเป็นสาธิตวิธีการยิงนะครับ ก็เริ่มแรกนะครับก็การเลือกหัวเนี่ยก็เราจะมีหัวเฉพาะสำหรับการยิงน้องชายนะครับ เวลายิงนะครับ เราจะ ยิงตำแหน่ง ห้า จุดนะครับ จุดแรกที่เราจะยิงเนี่ยครับคือตรง root of penis นะครับ ก็คือฐานฐานของน้องชายนะครับหนึ่งจุดนะครับ อันนี้หนึ่งจุดนะครับ จุดที่สองเนี่ยก็คืออยู่ระหว่างตรงคอหยัก อันนี้สมมติว่าอันนี้เป็นคอหยักนะครับ กับตรง root of penis นะครับ ก็คืออยู่กึ่งกลางของเขาเราก็ยิงไปจุดที่สองนะครับ แล้วจุดที่สามเนี่ยก็คือยิงอยู่ใต้คอหยัก ลงมานะครับ อันนี้คือจุดที่สามนะครับที่เราจะยิง แล้วก็อีกสองจุดนะครับ อันนี้ก็คือสมมติน้องชายเราอยู่นี้ครับ เราก็จะยิงตรง root อีกสองจุดนะครับแต่อีกด้านหนึ่งของน้องชายนะครับ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งจุด แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งจุด รวมทั้งหมดเป็นห้าจุดนะครับ
Move it like that, like it like, do it like that, kiss it like that, make it.